ของเกาหลีใต้กับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามลมาดผู้นำรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายน 2565 ครับวันมหาสงกรานต์ครับเป็นการชกกันระหว่างชัชชัยดาบรันสารคามหรือว่าฟ้าประธานดาบรันสารคาม มัจจุราชไร้เสียงครับ100น้ำหนักที่สู้ครับ123 ปอนด์ครับ27 ปอนด์ครับแม่ขออภัยครับคู่นี้ปล่อยเวทพองๆมาชกกันเลยครับส่วนคู่ชกของเขาครับ ทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยหรือว่ามาลุยสิงห์มาวินครับคือชื่อเดิมของเขา127 ปอนด์กันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับมีชนะพร้อมรบนอนนบวิลันที่บุรีรัมย์แล้วมาแพ้ยกมรกตวอสังประภัย ล่าสุดก็ชนะชาละวันยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมไว้ที่เวทีมวยรังสิต ขณะที่เฟโตไฟเตอร์มวยไทยครับต้องบอกว่า3ฟอร์มหลังยังแพ้ใครไม่เป็นครับ นอกยก3ชนะศึกต่อสุรัตน์แล้วมาชนะก้องกุลาเจี๊ยบรามินทา ล่าสุดก็นอกยก4ลาวีลูกสวนครับอุ้ย นี่ครับโดนศอกขวาทำท่าไม่รอดครับแม่ โอ้โห ความได้เปรียบก่อนชกนี่อยู่ที่เสมอน้ำเงินครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์นี่ ล่อแร่แล้วครับไม่สู้ดีแล้วโอ้
ดอกแรกนี่ออกมาตั้งหลักแต่ว่ายังไม่ฟื้นดีครับโดนเข้าไปอีกทีนึงชัดชัยพยายามจ้อง
นี่ครับโอ้เอ็นมาเอ็นไปรอดไม่รอดครับ
ไม่นิ่งครับไปความใจเย็นๆไปแบบละเอียดครับ
เนี่ยฮุกจิ้มหมัด 1-2 ถีบหน้าครับปาทาลูกพักถีบหน้าอีกทีครับ หรือว่าเรียกกันแบบภาษาลูกก็สตีนถีบปากครับโดนศอกซ้ายงัดสถานการณ์นี่บอกบุญไม่รับนะครับทางด้านเพชรโทศอกซ้ายแกว่งมาแกว่งไปยืนไม่อยู่นะครับแต่ว่ายังโดนไม่จังครับฟ้าประธาน มัจจุราชไร้เสียงเกี่ยวแล้วสับขาแม่จังหวะนี้ครับ30 วิสุดท้ายของยกที่2ครับรอดไม่รอดครับ นี่ครับศอกซ้ายจับใน พยายามจะคีบคอขย่มลงมาครับป้ายหน้า พยายามจะงัดศอกซ้ายศอกขวาครับทางด้านเพชรโท เริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาครับทางด้านเพชรโท พยายามเดินต่อครับจิ้มขวาลำตัวศอกขวาครับเสียบเข่าขวายัดเข่าซ้ายศอกขวางัดเข้าไป เด้งเข่าซ้ายอัดคืนมาฟ้าประธานเสียบยัดเข่าขวาหมดยกที่2เดี๋ยวพักก่อนครับโอ้โหสุดเดือดครับ ตามมาต่อเกมพอดียกที่3ครับมาดูว่ายกนี้เพชรโท จะงัดทีเด็ดอะไรมาพลิกเกมพลิกสถานการณ์ครับแน่นอนครับปล่อยตัวยกที่3ความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบประมาณ10ช่วงตัวเป็นอย่างน้อยครับ แต่ว่ามาดูว่าเพชรโทจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับมาติดตาม ยก2นี่เมาทั้งยกครับแต่ว่ายังรอดมาได้ครับโอ้โหสุดยอดครับหัวใจของทางด้านเพชรโท เนี่ยพยายามจะจิ้มหมัด 1-2 ครับฟ้าประธานแต่ว่าชัชชัยแม่มีหมัดเสริมมาเหมือนกันครับทางด้านเพชรโท ถีบกดคอลมาเด้งเข่าซ้ายครับพยายามยัดเข่าขวาศอกขวางัดเข้าไปศอกซ้ายเติมเข้าไปดี ยัดเข่าซ้ายครับโอ้โหกระทุงอัดเข้าไปเสียบเข่าซ้าย ใครพลาดโดนนี่มีสิทธิ์หลับหล่นได้เหมือนกันครับจิ้มขวาลำตัวศอกขวาศอกซ้ายงัดเข้าไป เดินต่อครับโยกเข้าไปพยายามจะเดินจับในตีครับทางด้านเพชรโท กระตุกเบียดเดินชนครับ พยายามจะรวบใต้ปีกไม่ยอมให้ทางด้านเพชรโทได้ออกอาวุธถนัดนะครับ เดินต่อเนื่องครับวางแข้งซ้ายยาวๆครับชัดชัย จิ้มขวาลำตัวมาเสียบเข่าซ้ายเสียบซ้ายโต้ยัดเข่าซ้ายเด้งเข่าซ้ายคืนชัดชัย ไม่หนีนะครับช่วงนี้ยัดเข่าซ้ายเสียบซ้ายขึ้นมาโอ้ยจังหวะนี้ครับตีหน้าขาแต่ว่ามันก้ำกึ่งแล้วครับแม่กรรมการเลยเบรกเกมแล้วก็ลากทั้งคู่ออกมากลางเวทีเดินต่อครับวางแข้งซ้ายครับเกี่ยวได้ไม่ลงครับลูกนี้ ยังคงเดินต่อเนื่องครับเพชรโทสับขาจอยาง เสียบเข่าซ้ายครับโอ้โห ยัดเข่าซ้ายแต่ละดอกของทางด้านชัดชัยนี่สะอึกแล้วครับทางด้านเพชรโทแต่ว่ายังชื่นชมหัวจิตหัวใจครับยังยืนอยู่ได้ครับแม่นานับถือหัวใจของเพชรโทครับดูจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายเติมเข้าไป จับในได้เสียบเข่าขวามายัดเข่าซ้ายคือเสียบเข่าขวาโต้เสียบเข่าซ้ายคืนมาครับศอกซ้ายเติมเข้ามาจิ้มซ้ายลำตัวขวาคืนไปครับโอ้โหยัดเข่าซ้ายโอ้โห บรรยายไม่ทันครับโอ้โหดูครับนี่ครับศาสตร์อาวุธใส่กันยิ่งกว่าศาสตร์น้ำสงกรานต์อีกแล้วครับคู่นี้ศอกซ้ายอ่ะฟันยางใครหลุดครับฟันยางหลุดหรือเปล่าครับแม่เห็นแวบๆเหมือนว่าจะมีฟันยางหลุดแต่ว่าหลุดหรือไม่ครับแข้งซ้าย ศอกขวาเติมเข้าไปโอ้โห ยัดเข่าซ้าย ดันแล้วจิ้มขวาลำตัวดันดันสับขาล่างเตะขาจอยางเกลือจิ้มเกลือสู้กันไปเลยครับคู่นี้โอ้โหเจาะขาล่างเพชรโทจิ้มขวาลำตัวครับดันยัดเข่าซ้ายมา แข้งซ้ายแข้งซ้ายเติมเข้าไปจิ้มหมัดขวา โอ้โห10 วินาทีสุดท้ายของยกที่3ครับ ดูสู้กันครับโอ้ไม่ดูคู่นี้นี่พลาดครับบอกได้เลยครับ ยัดเข่าซ้ายจิ้มหมัด1 2 3ครับเพชรโท1 2 3ก็มาชุดใหญ่ครับยิ่งกว่าสาดน้ำสงกรานต์ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับเสียบเข่าขวายัดเข่าศอกซ้ายโอ้โห โอ้โหดูฝรั่งครับดูฝรั่งชอบใจครับโอ้โห นี่ครับ very good ครับฝรั่งตรงนี้ครับโอ้โห แล้วพักให้น้ำก่อนครับเดี๋ยวตามมาต่อ2ยกที่เหลือจะจบแบบไหนครับ มาตามมาต่อเกมบนยกที่4ครับโอ้โหต้องบอกว่าใครไม่ดูคู่นี้นี่ถือว่าพลาดเป็นอย่างยิ่งครับ ปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงครับแต่ว่าลดลงมาเหลือ2ช่วงตัวเท่านั้นครับ มาดูครับว่า2ยกที่เหลือหลังจากนี้ไปครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ ขยับเดินเร็วขึ้นครับทางด้านเพชรโท ยกที่แล้วต้องถือว่าทำได้ดีครับทางด้านเพชรโทครับเดินได้เบียดต่อยหมัดฟันศอกอัดทางด้านชัชชัยยุบย่นไปเหมือนกันครับแต่ว่าช่วงสุดท้ายนะประคองตัวได้ทั้งคู่ครับอีก2ยกที่เหลือครับรู้คำตอบครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับวางแข้งซ้ายก่อนครับ นี่ครับพยายามจะจิ้มหมัดขวาเน้นเข้าไปครับทางด้านเพชรโทอุ้ยว่าโดนแข้งซ้ายของชัชชัยก่อนครับจับในยัดเข่าซ้ายเสียบซ้ายคืน เนี่ยพยายามจะวางแข้งซ้ายครับนี่ครับแข้งซ้ายยาวๆของชัชชัยครับสกัดการเดินของเพชรโทครับจิ้มขวาลำตัวแข้งซ้าย ซ้ายยาวๆอัดเข้าไปครับโอ้โห จับไหนได้เด้งเข่าซ้ายมาครับกำแพงคาไว้ครับนี่เอาลูกเก่าลูกฉลาดลูกเหลี่ยมมวยไอคิวสมองมวยออกมาใช้นะครับทางด้านชัชชัยมันหน้าคอยกระแทกแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายครับ นี่ครับแข้งซ้ายดักยาวๆสาด สกัดการเดินของ เพชรโทครับจังหวะนี้ครับดันขวางหน้า โอ้ใครแพ้ชนะไม่รู้ครับคู่นี้ได้ใจแฟนๆทั้งประเทศแหละครับที่ รับชมอยู่ครับนี่ครับ จับในได้ยัดเข่าซ้ายโอ้โห นี่ครับดูช้าลงไปครับทางด้านเพชรโท โดนแข้งซ้าย ซ้ายทั้งแถบของชัชชัยเข้าไปทำท่ายุบเหมือนกันแต่ว่าแรงขึ้นมาอีกครั้งครับเสียบเข่าซ้ายครับ โอ้โหบรรยายไม่ทันครับคู่นี้ครับโอ้โห สุดๆครับ แต่ว่าชัชชัยเองก็ยังมีลูกแยบมันหน้ารบกวนคอยเดิน นี่ครับ1 2 3วางแข้งซ้ายจิ้มหมัดขวาล่าง แล้วก็ขึ้นบนของเพชรโทครับแล้วก็รวบใต้ปีกไว้ครับชัชชัย เอาลูกฉลาดออกมาใช้ครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไม่แลกไม่ปะทะตีหัวฉาบสวยสวยงามครับ วนไปรอบๆแล้วก็ถีบหน้าครับบาทาลูกพักโดนหมัด1 2เสียบเข่าขวา ยังพอมีเวลาครับทางด้านเพชรโทตัวอุ้ยดักแทงซ้ายลูกนี้ของชัชชัยดูว่าทำได้ดีครับกระเด้งมาเลยครับทางด้านเพชรโทยังพอมีเวลาให้กับเขาครับ คือ40วิสุดท้ายของยกที่4เกี่ยวได้ครับจิ้มขวาลำตัวเสียบเข่าซ้ายครับแม้ว่าจะเป็นคู่มวยที่ยกเข้าเวรแทนทั้งคู่ครับแต่ว่าคุณภาพนี่ครับแก้วครับโอ้โหดูครับสู้กันยิ่งกว่ามวยในรายการนี่ครับ นี่ครับน้ำหนักก็เบาลงไปครับทางด้านเพชรโท เดินจิ้มซ้ายลำตัว1 2เคาะล่างแล้วขึ้นบนครับเนี่ยครับ จิ้มขวาลำศอกซ้าย1 2 3นี่ครับโอ้โห มาให้เห็นเหมือนกันครับทางด้านชัชชัย มาแบบไหนให้แบบนั้นครับถีบขวาเบรกไว้ครับจับใน เสียบเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายคืนแล้วก็ดันออกไปครับไม่แลกไม่ปะทะแข้งซ้ายโอ้โห หัวใจจะวายทั้งสองมุมครับพักให้น้ำก่อนครับ ตามมาต่อยกสุดท้ายครับแหมต้องบอกว่า สู้กันได้สนุกดุเดือดสมศักดิ์ศรีจริงๆครับของคู่เอกนำรายการ ปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบแน่นอนครับอยู่ที่มุมแดงครับขยับหนีไป15ช่วงตัว มาดูครับว่ายกนี้3นาทีที่เหลือเพชรโทจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาตื้นได้อีกครั้งหรือไม่ครับ
ยืนหยัดครับโชว์ความสามารถให้พวกเราได้เห็นกันจนถึงยกสุดท้ายแล้วครับ ชื่นชมแล้วก็ปรบมือดังๆให้กับทั้งสองคนแล้วครับโดนก็เยอะทำได้ก็เยอะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังอยู่กันได้ครับดูครับเดินต่อครับเพชรโท ต้องดูแล้วครับว่าจะแก้ยังไงจะพลิกเกมยังไงครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างกดดันแล้วก็กดดันพอสมควรครับตรงกันข้ามครับชัชชัยนี่ดูมั่นอกมั่นใจแล้วครับยกนี้
บรรยากาศในเวทีก็ เงียบไปแล้วครับแต่ว่าเห็นได้ชัดเลยคือทางด้านชัชชัยครับดูมั่นใจในผลงานครับ
ไม่แลกไม่ปะทะเลยครับตีกันเชียงวนไปเรื่อยครับ ชัชชัยดาบรันสารคาม
ตีกันเชียงยับไปรอบๆวนไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บอาวุธนะครับฉาบฉวยสวยงามครับตั้งรับจับทาง ไม่แลกไม่ปะทะหนีไปรอบๆอย่างที่ผมได้ให้ทราบครับรอเวลาเท่านั้นครับอีก2นาทีสุดท้ายของยกที่5เพชรโทก็ต้องชื่นชมว่าวันนี้แม้ว่าโดนอาวุธของทางด้านชัชชัยไปเยอะพอสมควรครับแต่ว่ายังยืนสู้ โชว์ความสามารถออกมาให้เห็นครับว่าหัวจิตหัวใจของเขานี่แกร่งเกินคนครับโอ้โหสุดยอดต้องชื่นชมทั้งสองครับไม่ว่าใครจะ
ก็ยังไม่ยอมครับ
ได้รับการชูมือหรือไม่ครับก็
หลายครั้ง
เข้าไปอยู่ในหัวใจของแฟนๆทั่วประเทศเลยครับสำหรับคู่นี้
เกมพลิกสถานการณ์ครับกลับมาเป็นผู้ชนะได้รับการชูวันนี้ครับมาลุ้นครับอีก40 นาทีครับครึ่งนาทีกว่าๆครับจะทำได้หรือไม่ได้ครับทางเพชรโทขณะที่ชัชชัยได้ดูครับดูมั่นใจมากแล้วครับตอนนี้ครับไม่ปะทะแล้วครับนี่ครับเตะ สับเข้าไปดอกนี้ครับเสียงแน่นดีเหลือเกินครับ
โอ้ยอมแล้วครับสารภาพแต่ว่าแพ้แบบนี้ไม่มีใครด่าแน่นอนครับทางด้านเพชรโท
เพื่อน ยังไม่ครับ ต้องชื่นชมทั้งคู่ครับ จิตหัวใจนี่
นี่ครับฝรั่งมองตาค้างไปเลยครับ สู้กันได้สนุกดุเดือดสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ10วิสุดท้ายของยกที่5
ชนะสำเร็จหรือเปล่า
มาเลย ขึ้นเลย
ว่าใส่กันแบบสนุกจริงๆครับคู่นี้
นะครับหมดยกสุดท้ายครับ
ท้ายครับ
เดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนแล้วก็ไม่มีปัญหาครับหันไปชูมือให้ชัชชัย ดาบรันสารคามครับเอาชนะเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยไปแบบสนุกสุดมันขาดลอยท้ายๆครับ